มาดูกันว่าวันนี้ต้นน้ำจะทำอะไรบ้าง ไปดูเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราและทีมมาที่ Beat Active ที่ไบเทคบางนานั่นเอง เป็นแหล่งรวมกิจกรรม indoor มากมาย อาทิเช่น
ปีนเขา ไอซ์สเก็ต เดินบนเชือกแบบฐานแทมโบลีน ดอชบอล บาสเกตบอลแบบครึ่ง ขับรถ พายเรือ และอื่นๆอีกมากมาย
โดยในช่วงเช้านี้ทีมงานของ Beat Active ก็จะมาช่วยคุมเกมให้ด้วยค่ะ ซึ่งมีการแบ่งทีมเป็น สาม ทีม แล้วเราคือทีมสีส้มนั่นเอง
ตอนนี้รู้สึกว่าไงบ้างคะ ปวดหลัง
เดี๋ยวเราก็ไป เดี๋ยวรอบหลังก็ค่อยเปลี่ยนคันเป็นคันสั้น
สวัสดีค่ะ และเกมนี้ก็คือทีมไหนปั่นเร็วที่สุดทีมนั้นชนะนั่นเอง แล้วก็มาต่อเลโก้ตามรูปที่เขาให้มานั่นเอง ก่อนจะไปฐานอื่นขอแวะเหยียบแมลงก่อนแอะ แล้วเราก็มาต่อที่ฐานนี้นั่นเอง ให้พาเขาเล่าเรื่องแทนนะคะ
และหลังจากนั้นเราก็พักเที่ยงไปหาอะไรทานแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน กินข้าวไม่กินหวาน เราไม่อิ่มนั่นเองค่ะซัดกันไปคนละลูกเลยนะคะไปแล้วก็ไปเติมพลังทำกิจกรรมกันต่อ
ถ้าไม่ได้เซลฟี่ก็เหมือนมาไม่ถึงอะเนาะ อ่า สีส้มเหมือนกางเกงเลย โอ้โห แล้วก็มาที่ปีนเขาต่อ ต้นน้ำก็ปีนนะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเอาไว้ ก็เอาของเพื่อนมาแทนละกันเนาะ แล้วเราก็มาต่อที่ฐานไต่เชือกเพื่อที่จะไปสไลเดอร์นั่นเองเขาดีสุดๆเลย
Safety
และกิจกรรมเราก็ยังไม่จบ เราก็มาพายเรือเล่นกันต่อ เห็นทุกๆคนเล่นก็ขอลองเล่นบ้างนะคะ มันก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะ เอาจริงอะและเราก็มาเล่นบาสเกตบอลกันต่อกันค่ะ แล้วก็กระโดดโยโย่ในแทมโบลีน ปลาโลมาหนึ่งตัวกระโดดน้ำหนึ่งที่จอม แล้วกระโดดยังมีเกมด้วย ซึ่งเราเลือกเกมเหยียบนก แล้วสามารถส่งวิดีโอมาทางอีเมลด้วย โอ้โห เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง แล้วเราก็มาต่อที่ดอชบอลโยนบอลได้แต้มนั่นเอง แต่ตอนนี้เราออกมาเล่นกันสองคนก็เลย ช่วยกันเล่นละกันเนาะฝั่งเดียวกัน และก็ไปเล่นไอซ์สเก็ต แล้วก็ขอจบท้ายด้วยยิงบอลเข้าประตู แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ